อ่าแพะแกะเรา ขืนรอให้ฝนหยุด อด ปล่อยลุยเลย กินตากฝนเลย ทนทนสุดๆโอ้โห ตกทั้งคืน ตกทั้งคืน ทำไงได้อ่ะหิว ลุย ดูแลกันอย่างใกล้ชิดฝนตกก็ลุยกินเลยแพะแกะ ลุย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  ดูแล้วมันไม่มีวี่แววที่จะหยุดแล้ว สองสามวันแล้ว กินไปก่อนกินไปก่อน ตากฝนเปียกเลย <laughs> ดูตัวเล็ก เปียกฝนเปียกเลย สั่นอ่ะกินไป กินไปเลย ดูแลกันไป อิ่มไว้ก่อนอิ่มไว้ก่อน อ่าทนทนอยู่แล้วของเรา ฝนไม่ตกไม่เกี่ยง ถ้าไม่กินหิวจะยุ่งใหญ่เรื่องใหญ่เลยที่หิวอ่ะ ไปตัวเล็กกินเข้าไป อ่าเปียก อย่างที่เห็นนะครับ โอ้ มันมืดทั้งวันนะครับ มืดทั้งวันต้องให้แต่ตัดกระถินไม่กินครับ โอ้โห ลุยฝนกินเลย ที่ถ่ายตอนนี้ก็กองเปียกแล้วนะ เนี่ย ลุยเลยลุยเลยลุยเลย ฝนไม่ฝนไม่เกี่ยง บางตัวกลัวฝนไม่กล้าลงจากโรงเรือนเลย ไอ้ที่ที่ไม่กลัวลุย เปียกกินเปียก ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราที่คอยติดตามรับชมทางเพจ Facebook ตามไปเบิงและ YouTube ตามไปเบิง Official นะครับผมนะ โทรพูดคุยกันได้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะและแกะเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก อ่า ช่วงระหว่างนี้ ฝนตก ก็ต้องกินไปก่อน ฝนหยุดก็กิน แต่ช่วงนี้ฝนตกจะกินอัตคัดหน่อยกระถินอย่างเดียว แปลงหญ้าก็เดินไม่ไหวอะน้ำท่วม อ่ะ กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆไม่ต้องรีบเปียกอยู่แล้ว ตั้งแต่เช้าแล้ว ยิ่งหนักมาเรื่อย ยิ่งตกหนักมาเรื่อย ลุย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  สงสัยฤดูฝนนี่แต่อีกยาวพายุเข้า อ่ะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรา ที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมนะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ทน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  สุดยอดแพะแกะเรา ทนฝน ตอนเย็นก็สังเกตดูนะครับผมมีซึมมีอะไรไหมก็ให้ยาตามปกตินะครับผมนะ ถือว่า ต้องกินต้องอยู่นะครับผม ต้องกินต้องอยู่ ไม่กินก็หิว ไม่มีทางเลือก ฝนตกก็ต้องกิน